ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็ จะฝึกเดินครับอีกวันหนึ่งเมื่อเช้าฝึกไปแล้วหนึ่งรอบ นะครับเมื่อเช้าได้เดินได้โดยที่ไม่มีตัวนี้ กับตัวนี้ แต่วันนี้ก็อุปกรณ์ก็จะมีตัว safe นะตัวที่ แล้วก็ตัวนี้นะ ก็ จะฝึกเดินครับวันนี้ฮะอีกหนึ่งวัน แต่ว่าก็ดีขึ้นเยอะแล้วครับดีขึ้นกว่าหลายๆวันที่ผ่านมาอาการดีขึ้นเรื่อยๆ นะครับ อาการดีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ ด้วยความอยากหายนะครับทุกคนก็ ต้องออกกำลังกายเนาะฝึกเดิน นะครับ วันนี้ก็มีตัวคาดเอวดีขึ้นเยอะเลยนะอาการเกร็งๆตรงบริเวณหลังก็ เบาขึ้น
เสื้อผ้ากูก็บ่ยอมเก็บให้เนาะสูซักแล้วก็ได้จัก
<laughs> แม่ถ่ายคลิปอยู่นะแม่
โอ้ย
เจ้าอย่าจก
ถ้ายังกูบอกลูกบอกหลานกู
เจ้าอย่าเจ้ามันออก
ตากเสื้อผ้าไว้ก็สิเว้าหยังบ่ได้
กล้อง
ห้วย
<laughs> มันออกกล้องแล้วเนี่ย ดังไปทั่วโลกเลย เอามาหน่อย
เอา
ได้ยังมากไหม
หมอเขาว่าได้เนี่ยกูได้พักกัน
อาการเขาบอกว่าเขาไปเอ็กซเรย์เขาว่ากระดูกไข่เขาที่แล้ว
อืม
กระดูกเขาที่มาแล้วเขาว่าทำกายภาพบำบัดให้ย่างให้ดูก็กินยาก็เศร้าเขาว่า
เออ กินยาก็เซาเขาบ่
เพิ่นไปใช้เอ็กซเรย์ข่อยคอเขาข่อยคอเขาบึงการเพิ่นว่าดีแล้วสิไปยังไง
เออคันดีแล้วเขาก็บ่ให้ไป
เพิ่นเอ็กซเรย์ใหม่เพิ่นเขาดีแล้วมันดีเขาลูกเขากระดูกเขาลูกมาแล้วแล้วว่า
เจ๊เอามากินนั่นผัก
ก็เลยอยู่นะฮัดยางนี่แหละก็เลยมาเอานะฮัดยาง หมอให้อันนี้มาหนึ่งนี่ ที่คัดเนี่ย
เออ แนวขัดแอว
นี่ครับ
เขาก็ลงอันชื่อกูไปอยู่ของบ่มาให้จักเทื่อ
โอ้ยก็ไปถามเอาแล้ว
เขาแม่ไปถามเอาติแม่
เออสิได้ไปถามอันนี้ล่ะพวกอสมนี่ล่ะลงไป ปิ้งปลาติ เขาปิ้งปลาสดๆเว้ย
ปลาข้อแล้วเขาสิต้ม
เออต้มปลาคอไข่มดแดงอยู่ในตู้เย็น
ต้มปลาข้อใช้ไข่มดแดงเนาะ ครับเป็นยังไงบ้างครับทุกคนครับ เดี๋ยวก็หายนะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณทุก คนนะครับที่ส่งกำลังใจมาให้กับผมมานาสตอรี่นะ
กูก็ให้ค่าน้ำมันเขาว่าสิได้ไปบึงกาฬกูก็ให้มัน500นะ
หายแล้วครับมานาหายแล้วนะไม่ต้องเป็นห่วงเด้อสุขุสุขคนเด้อ
นอนหลับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เดินต่อแล้วเพราะว่า ไปเอ็กซเรย์ไปอะไรมาแล้ววันนี้นะ ดีกว่าเก่าเยอะเลยเพราะว่าวันแรกไปเอ็กซเรย์ เขาบอกว่ากระดูกมันทับเส้นอะไรสักอย่างแต่ว่าวันนี้ก็ดีขึ้นแล้วไปเอ็กซเรย์ใหม่เขาว่ามันเข้ารูปหมดแล้วตอนนี้ นะฮะ ที่หน้าผมหายวันหายคืนเลยดีขึ้นทุกวันเลย นะฮะ
มาเดินเป็นเพื่อน
อันนี้อัปเดตอาการนะครับวันนี้วันที่8เนาะ เวลาน่าจะเป็นช่วงเย็นๆนะครับวันนี้ที่ บ้านเหล่าทองหลางนะครับ คนถ่ายก็คือภรรยานะฮะ เอาถ่ายให้ FC ดูนะครับอาการล่าสุดของมานาสตอรี่เด้อดีขึ้นแล้วครับทุกคนครับ เดินได้แล้วนะครับอาการปวดไม่ค่อยมีแล้วตอนนี้นะฮะดีขึ้น ก็จะหายเร็วๆวันเนาะ เหนื่อยแล้ว <laughs> ขอจบคลิปนี้ก่อนครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้กันนะครับมานาสตอรี่สวัสดีครับ
ยังไม่กดปิดกดปิดเลย